สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เรามาตะลุยหาคาเฟ่ใหม่นะคะ ที่ ไหนเอ่ยให้ทายกันว่าร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหน มีกาแฟให้เยอะมากเลยนะคะ เป็นผงกาแฟ ซึ่งเป็นกาแฟหอมมากๆ ร้านก็คือ Ah Lui Cafe นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ที่ซอย มิตรสัมพันธ์ 18 นะคะ ในชลบุรีนะคะ วันนี้เราก็จะมาคาเฟ่ออกแนวจีนๆนะคะ ตอนที่เขากำลังสร้างใหม่ๆเลย หนิงก็สังเกตนะว่า นี่มันเป็นคาเฟ่หรือเป็นบ้านคนหรืออะไรยังไง หรือ จะเป็นบ้านที่ตกแต่งด้วยโคมแดงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ จะชอบเรียกว่าบ้านโคมแดงนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็ได้เปิดและเฉลยมาแล้วว่าเป็นร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า Ah Lui Cafe และนี่ก็คือเป็นเค้กของร้านเขานะคะ อาจจะทำไม่เยอะนะคะ เพิ่งทำร้านใหม่นะคะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า คาเฟ่ใหม่นั้นจะเป็นยังไง และช่วงนี้เป็นช่วง เทศกาลอะไรเอ่ย สีแดง เทศกาลนั้นก็คือตรุษจีนนั่นเอง ไม่ต้องทายอะไรมาก เพราะตั้งแต่เดินเข้าร้านมานะคะ ออกแนวจีนๆ ออกแนวแบบ ตรุษจีนตรุษจีนมากเลยนะคะ ก็เลยเอาคาเฟ่นี้ มาต้อนรับ วันตรุษจีนให้กับเพื่อนๆนะคะ นี่คือรายการเมนูของเขานะคะ ซึ่งราคาไม่เบาเลยนะคะ หนักกระเป๋านิดนึงนะคะ หรือ ทำให้กระเป๋าเราเบาลงก็ไม่ทราบนะคะ นี่คือเมนูอาหารเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าใครที่อยากจะมาลองชิมดูนะคะ ก็ มีเมนูให้ดูแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาจะทำเป็นร้านติ่มซำด้วยนะคะ ตอนนี้ทำเป็นเซตอาหารติ่มซำนะคะ ร้านยังเปิดยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็เลยยังไม่สามารถนั่งห้องแอร์ได้ ด้านในยังไม่เปิด ได้แต่นั่งข้างนอกก็จะร้อนหน่อยนะคะ นี่คือบรรยากาศของร้านตกแต่งประดับประดาไปด้วยโคมไฟแดงแจ๋เลยนะคะ ทั่วร้าน แล้วก็มีภาษาจีนตัวใหญ่ๆ น่าจะเขียนว่าอาลุยคาเฟ่นะคะ เดาเอานะคะ เดาล้วนๆ <laughs> ไม่มีอะไรมาขวางกั้นความเดานะคะ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบของทางร้านนะคะ ตกแต่งด้วยขาวแดงนะคะ แล้วก็ต้นไม้ นี่ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าถ้าหากว่าเขาเปิดเป็นติ่มซำแล้วจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าตอนนั้นอีฉันจะมีเงินมาทานหรือเปล่า ก็อีกเรื่องนึงนะคะ วันนี้กระเป๋าแบน แฟนไม่ทิ้งนะคะ ยังคงอยู่นะคะ ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆ ชมกัน ว่าบรรยากาศเป็นยังไง ตอนนี้เขาคือ outdoor นะคะ เป็นบรรยากาศ open air หรือแอร์กี่นั่นเอง ช่วงนี้ไม่มีห้องแอร์ให้นั่ง แต่ ที่ชลบุรีร้อนมาก อยากได้คาเฟ่มีห้องแอร์มากๆ อยากบอกเจ้าของร้านว่าเปิดโซนแอร์โดยด่วนจ้า แซวเขาอีกนะคะ เขาจะว่าไหมคะเนี่ย
ก่อนแต่งแล้วไง เป็นก่อนแต่ง
นี่คือ
Before after ไปเลย
กาแฟนะคะ สั่งกาแฟไป 1 แก้ว ชาเขียว 1 แก้วนะคะ แล้วก็โกโก้ร้อนอีก 1 แก้ว แต่ถ่ายมาได้ประมาณนี้นะคะ คือเข้มข้นมากๆ เขาบอกว่ากาแฟของเขานะคะ เทียบเท่ากับ สตาร์บัคเลยนะคะ เพราะว่าใช้ผงกาแฟจากสตาร์บัคกันเลยทีเดียว แพงอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็ตกแต่ง ในร้าน จีนมากๆ ตรุษจีนมากๆ ถ้าหากว่าอันไหนที่ไม่ตรุษจีน ไม่จีนนะคะ เอาปากกามาวงเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่ามันไม่จีน <laughs> ไม่ตรุษจีน ไม่เข้ากับเทศกาลนะคะ เอาปากกามาวงเลยนะคะเพื่อนๆ ท้ายสุดแล้วนะคะ ก็ ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ ว่าถ้าหากว่าใครสนใจ หรืออยากเข้ามาเยี่ยมชม หรืออะไรยังไงนะคะ ก็สามารถแวะเวียนมาได้ หนิงได้มาลองทานให้เพื่อนๆชมแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่าร้านสไตล์แบบนี้เป็นยังไง ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม รับฟัง แล้วก็ฟังความเว่นเว้อของหนิงนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดและดูจนถึงตรงนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย